United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดยืนยันระบบการเล่นของพวกเขาว่ายังได้ผลดี และความพ่ายแพ้คาบ้านต่อไบรตันโฮฟอัลเบียนไป สาม ประตูต่อหนึ่งนั้น เป็นเพราะเรื่องของความเฉียบคมของการจบสกอร์ รวมไปถึงคุณภาพของคู่แข่ง โดยเขาได้กล่าวว่าเรารู้สึกผิดหวัง แต่มันก็เป็นความพ่ายแพ้แบบเฉียดฉิวโดยแท้ทรู เราสู้กันได้อย่างสูสีกับทีมที่ดีมากอย่างไบรตันโฮฟอัลเบียน สิ่งที่แน่นอนเลยก็คือ ระบบการเล่นของพวกเรายังได้ผล ยี่สิบ นาทีแรก เราคุมเกมไว้ได้หมด เราสร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่จบสกอร์ไม่ได้สักที และเราก็เสียประตูด้วยจังหวะบุกครั้งแรกของคู่แข่ง ต่อจากนั้นเราก็มีช่วงเวลาที่ยากลำบากมากๆ เราต่อสู้จนทำประตูได้ในที่สุด แต่ผู้ตัดสินก็ไม่ให้สกอร์ เรารับมือกับอุปสรรคได้ไม่ดีพอ เราเสียประตูที่สองจากการบุกครั้งที่สองของไบรตัน ซึ่งจบสกอร์ได้แบบเฉียบคมมาก มีหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดี แต่เราก็ไม่ได้ผลการแข่งขันที่ดีตามมา ดาโลก็เล่นได้ดีมาก ส่วนแรชฟอร์ดกับฮอยลุนก็สามารถสร้างโอกาสอันตรายอันตรายได้เหมือนกัน ฮอยลุนย้ายมาด้วยการบาดเจ็บเล็กน้อย ซึ่งเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยม และคงเป็นช่วงเวลาที่ดี ถ้าพวกเขาได้ประตู แต่โชคร้ายไปหน่อยที่ถูกริบคืน มาต่อกันที่การที่เราต้องเจอกับไบเยิร์นมิวนิกกลางสัปดาห์นี้ ในเกม ยู ซี แอล นัดแรก โดยเทนฮากได้กล่าวว่า เป็นโอกาสการแก้ตัวที่ยอดเยี่ยม ในการเจอกับคู่แข่งที่แข็งแกร่ง ทุกคนในทีมต่างตั้งตารอคอยจะกลับมาลงเล่น เพื่อพิสูจน์ตัวเองกันอีกครั้ง ในรายการที่เราจะสมควรได้เข้าร่วมอย่าง ยู ซี แอล สำหรับวันนี้มันไม่ใช่วันของเรา มีหลายอย่างที่เราต้องพัฒนาขึ้นเสมอ โดยเฉพาะในเรื่องของแบบแผนการเล่น เราต้องต่อสู้เพื่อกลับมาซึ่งหากเราสามัคคีกันไว้ การเล่นในฐานะทีม และทำตามกฎเกณฑ์ เราจะทำแบบนั้นได้อีกครั้ง ในช่วงเวลาแบบนี้เราต้องมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ ผมเห็นเรื่องดีหลายอย่าง คาแรคเตอร์ของลูกทีมแข็งแกร่ง และสถานการณ์ของเราจะต้องเปลี่ยนแปลง โรเบโต เดเซอร์บี กุนซือของไบรตันโฮฟอัลเบียน ยอมรับการบุกชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สาม ประตูต่อหนึ่ง ไม่ได้ทำให้เขาเซอร์ไพรส์ เพราะลูกทีมมีคุณภาพอยู่แล้ว และที่สำคัญคือพยายามรักษาสไตล์การเล่นอย่างกล้าหาญเข้าไว้ ฟุตบอลคือกีฬาที่ดี เพราะทีมเล็กสามารถชนะทีมใหญ่ได้ทุกเมื่อ แม้ผมคิดว่าไบรตันไม่ใช่ทีมที่ใหญ่ แต่ชัยชนะวันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจอะไร เพราะคุณภาพของผู้เล่นและความเป็นแบบแผนของที่นี่สูงมาก ผมไม่รู้ถึงปัญหาทั้งหลายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ผมสามารถอธิบายเกี่ยวกับทีมของตัวเองได้ เราคุ้นเคยกับสไตล์ฟุตบอลแบบนี้ เราเล่นด้วยความกล้าหาญ เราป้องกันแบบตัวต่อตัว และพยายามเก็บบอลในทุกจังหวะที่โอลด์ทราฟฟอร์ด สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแรก เราเจอกับความกดดันอย่างหนัก เพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเล่นด้วยวิธีที่แตกต่างจากที่เราเตรียมตัวมา แต่สุดท้ายเราก็แพ้ยับเยิน ปีเตอร์ชูไมเคิลกล่าวถึงรามุสฮอยลุนว่า ผมตื่นเต้นมากๆที่จะได้พบเขาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะผมไม่คิดว่าทีมเราจะมีผู้เล่นแบบนี้ คนที่กระหายในชัยชนะ และทุ่มเทเกินแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเกม และคนแบบนี้ที่ผมเห็นล่าสุดเลยก็คือเวนรูนี่ ผมไม่ได้บอกว่าฮอยลุนนั้นดีเท่ากับรูนี่ แต่เขาอาจจะเป็นผู้เล่นประเภทเดียวกันกับรูนี่ก็เป็นได้เช่นเดียวกัน เกมเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ถือว่าทรงดีเลยทีเดียว แต่ต้องปรับตัวกันต่อไป แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ได้รายงานว่า Nottingham Forest ทำเซอร์ไพรส์สนดึงซานโชไปร่วมทัพหน้าหนาวนี้ เนื่องจากในตอนนี้ซานโชมีปัญหากับเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังออกมาตอบโต้ความเห็นของเทนฮากผ่านสื่อสาธารณะ และตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจออกแถลงการให้ซานโชออกจากทีมชุดใหญ่ได้เลย และให้แยกซ้อมเดี่ยวในโทษฐานผิดวินัย โดยแหล่งข่าวใกล้ชิดกับวัยรุ่นแมนเชสเตอร์รายนี้ เชื่อว่าการย้ายไปทีมอื่นอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขา ซึ่งซานโชปฏิเสธในการย้ายทีมไปซาอุดิอาระเบียเรียบร้อยแล้ว แต่ดอร์ทมุนด์และนอตติงแฮมฟอเรสต์ถูกระบุว่าอาจจะเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ในการย้ายทีม ซึ่งข่าวเชื่อมโยงกับดอร์ทมุนด์นั้นไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไรเท่าไหร่ แต่ความน่าสนใจจากนอตติงแฮมฟอเรสต์ต่างหากที่น่าสนใจ โดยแหล่งข่าวอ้างว่าพวกเขาพร้อมจะร่วมวงในการคว้าตัวซานโชมาร่วมงานกันกับสตีฟคูเปอร์กันอีกครั้ง หลังทั้งคู่เคยร่วมงานกันในทีม ยู สิบเจ็ด ของทีมชาติอังกฤษมา และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ